ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้บอกกันตรงๆเลยนะครับว่าเป็นไทยแท้ๆ
ครับ เป็นไทยแท้และเป็นขนมที่คุณโกะชอบมากเพราะว่าช่วงนี้คุณโกะชอบเผือกที่สุด
จริงหรือเปล่า
อย่าว่าแต่หนูชอบเผือกเลยพี่ก็เผือก
ผมผมไม่ใช่ครับ
หนูว่าพี่อะเผือกมากกว่าหนูอีก
ก็กินมาตั้งแต่เด็กก็อาจจะกินมามากกว่า
ใช่เพราะพี่แก่กว่าหนูพี่ก็ต้องเผือกมากกว่าหนู
ไม่เกี่ยวครับ
โอเคแล้วแหละอาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์
ไม่จริงกับเมื่อวานยังเผือกอยู่เลยนะ
ผมกลัว
อาจารย์ครับ
ผมกลัว
ไม่ต้อง
โอ้
ผม
กลับไปเราพูดถึงอาหาร
ไม่ต้องไม่ต้องด้วย บังคับด้วยไม่ต้องด้วย
ผมผมกลัวพวกเผือกเผือกครับ
เราพูด
แต่ว่าเผือกวันนี้ของเราเป็นเผือกจริง ๆ
อ่า
และเผือกจริงๆเนี่ยอยากให้ท่านได้ดูด้วยว่าเขาทำกันอย่างไรแต่ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องเผือกก่อน
โอ้
ครับ
เผือกนี่ปลูกยากไหม
เออ เห็นไหม
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
อ้าว
วันนี้ถูกแล้วถูกแล้วเขารู้
คนนี้เขารออยู่ตรงนู้น
เรื่องปลูกเรื่อง
ไม่อยากรู้อยากรู้
อ๋อเรื่องพวกอ๋อ
เรื่องเกษตรเรื่องอะไรเขาขายมะม่วงในครัวคุณต๋อย้เอ็กซ์โปครั้งที่สอง
เรื่องเกษตร โอ เขาขายดีขายดี
คนอื่นขายโลละร้อยสี่สิบบาท
เขาขาย
ครับ
เขาขายเก้าสิบบาทแล้วขายสี่วันหมดไปแปดตัน
เออ โอ้
ครับ
ได้กำไร
เท่าไหร่
สองพัน บาท
โอ้ยทำทำไม
เออมันบ้าไงเขาขายกันโลร้อยสี่สิบขายร้อยยี่สิบก็พอไม่เอาจะขายเก้าสิบขายเก้าสิบเอาหน้าเอาหน้าแล้วเป็นไง
อยากเอาหน้าอยากเอาหน้า เราเป็นไง ล้มตาย
เสียหน้าไม่ได้เสียเงินก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs>
เผือกเผือก
เผือกเผือกเผือก
เผือกเนี่ยอยากจะบอกว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะนิยมปลูกไว้เอ่อเขาเรียกท้ายครัว
ไทยครัว
อ๋อ
นะฮะหรือว่าข้างล่างนอกกระชาน
อ่า
นะฮะบ้านบ้านต่างจังหวัดมันจะมีนอกกระชานฮะแล้วก็มีสมมุติว่าเวลาเขาล้างถ้วยล้างจานเงี้ยเขาก็เหวี่ยงลงไป
อืม อืม อ๋อ
อืม
เหวี่ยงน้ำพวกเนี้ย
ครับ
มันก็ขอให้เป็นพื้นที่ที่แบบโดนน้ำบ่อยๆ
อ๋อ
พื้นที่ที่น้ำแฉะๆพอเหวี่ยงลงไปปุ๊บเขาจะมีร่องเล็กๆแล้วก็ปลูกเผือกไว้แถวเนี้ย
อ๋อเผือกมันต้องการน้ำ
ใช่มันต้องการน้ำ
อื
อ๋อมิน่าพี่ณวัฒน์ปลูกไว้ในห้องน้ำเลยเวลา
ม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาบน้ำโดนน้ำบ่อยๆ
นั่นไม่ใช่เผือกแล้วนั่นไม่ใช่เผือกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเผือกเนี่ยคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดโดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านชนบทนะมันยังมีที่อยู่
ครับ
ครับ
ปลูกได้นะปลูกไม่ยากไม่เย็นหรอก
ใช่
ครับ
แล้วไม่ต้องดูแลอะไรมากเอาหัวไม่ปลูกปึ๊กนึกพัง
อ่ะ เดี๋ยวมันก็แตกหน่อแตกกอมันเอง
โอ้ เดี๋ยวมันก็มาของมันเองอ่ะแล้วถ้าจะปลูกทีก็ ปลูกเอ่อปลูกเผือกไทยก็ได้เผือกหอมก็ได้แต่วันนี้ต้องแนะนำว่าเป็นเผือกหอม
อ่ะ เผือกหอมหัวใหญ่
เผือกหอมหัวใหญ่
ครับ ใช่เผือกหอมไม่ฟังมาดิเผือกเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ตกลง
เผือก
อะไรอะไร
เป็นเป็นเผือกเผือกหรือหอมหัวใหญ่
เอออะไรเนี่ย
เอาแน่อันนี้อันนี้
เอ๊ะคุณยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเผือกหอมอ่ะ
เอาดูดิเขินด้วยเขิน
ไม่
หัวมันใหญ่สำหรับการทำอาหารทำขนมได้เยอะแต่ถ้าเผือกไทยอ่ะส่วนมากต้มแล้วมาจิ้มกินได้เลย
แล้วคุณ
แล้วตกลงเราต้องปลูกอะไร
เผือกหอมหัวใหญ่
โอเค โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำเผือกกวนกัน
ครับ
เออ
แล้วคนที่จะมาสอนเราได้เป็นเจ้าแม่ทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม
เขาเก่งจริงๆท่านผู้ชมผมบอกให้ว่าผู้หญิงคนนี้ สุดยอดในตลาดน้ำดอนหวายคนหนึ่งเลยทีเดียวต้องให้เขาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวรวรรณวุฒิพรโสพลจากร้านเจ๊โส่ยขนมไทยย้อนยุคครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโซย
ดีค่ะดีค่ะ
โซยเชิญยืนตรงนี้ค่ะ โส่ยนี่เก่งจริงๆเรื่องขนมไทยผมไม่ได้แกล้งชมนะฮะคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยมันใส่ใจ ใช่ไหม มันมีความมันมีความตั้งใจมันมีความจริงจัง มันมีของมันมีของ มันมีของไงเรา มันมีเยอะเฮ้ยทำไม
แล้วชุดใหม่ด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
เออนี่ชุดใหม่
ของใหม่ด้วยนะ
ถอยออกมาใหม่อีกแล้วนะเนี่ย
รู้ว่าตั้งแต่ไปออกครัวคุณต๋อยเอ็กโซครั้งที่สองมาพอออกเสร็จไม่กี่วันมาแล้วผมถามเป็นไงเหนื่อยพี่ต๋อยพี่ต๋อยก็สวยสวยเหนื่อยจริงๆเลยแล้ว <coughs> แล้วพอเสร็จแล้วเป็นไงอ่ะเมื่อไหร่จะจัดครั้งที่สามคะ ยังไม่พอเหนื่อยยังไม่พอโส่ยครับ ร้านโส่ยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ
ตลาดน้ำดอนหวายเข้าไปยังไงก็ต้องรู้จักนะ
ค่ะรู้จัก
รู้จักนะโส่ย สิ่งที่จะมาสอนในวันนี้วันนี้โส่ยให้เราหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหม
หมดเลยค่ะ
หมด
ร้อยเปอร์เซ็นต์กับอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์กันนี่ให้หมดเลยหรือเปล่า
หมดค่ะหมด
หมดเลยนะโส่ย
ค่ะ
อ่ะครับไม่ใช่เขาไม่ได้ให้สร้อยครับให้สูตรครับ
พอพอ ไม่ได้สร้อย ให้สูตรเหรอ
ให้สูตรไม่ใช่ให้สร้อยครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ผมก็อาฟังผิดเด้
อืม
อานึกว่าให้สร้อย
อ่า
มาดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรเผือกกวน
บรรยากาศ
นี่คุณณวัฒน์ดูดิน่าไปเที่ยวไหมล่ะ
ตึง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 
เนี่ยดูสิตลาดน้ำดอนหวายเนี่ย
ดีมากนะคะตลาดดอนหวาย
นี่นี่ที่ตลาดนี่ที่ตลาดโอ้โหตอนนี้คนเต็มแน่ๆๆเปิดรายการผมด้วยขออนุญาตก็ไม่ได้ขอนะฮะไปเปิดรายการผมโชว์ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะฮะไปเปิดนะฮะและนี่คือที่ร้านนี่นะครับนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเราเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นเราก็ต้องไปหาเผือกที่ พูดง่ายว่าต้องมีคุณภาพเลยเอาล้วนแล้วก็เป็นเผือกหอม
เอาเผือกหอมแล้วก็ล้วน
ค่ะ แล้วก็ปอกให้สะอาดล้างเรียบร้อยก็เอามานึ่งเฉาะแล้วมานึ่ง
อืม อ่า
นึ่งประมาณสักสี่สิบห้านาที
นึ่งเนี่ยสี่สิบห้านาทีเลยนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมันใช้เวลานึ่งนานเหมือนกันนะ
ค่ะใช่จนต้องสุกสุกสุกค่ะสุกเลย
นึ่งให้มันซุยใช่ไหมให้มันสุกเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเผือกร่วนมันจะซุย
อ่ะตอนนี้หัวกะทิเอามาทำอะไร
หัวกะทิก็เอามาเทลงไปหม้อที่เราจะกวนนะคะ
เท่าไหร่หัวกะทิเท่าไหร่
หัวกะทิก็ตัวต่อตัวกับเผือกเลย
อ๋อตัวต่อตัวเลยน้ำตาล
น้ำตาลก็อันนี้น้ำตาลเป็นโตนดเออใช้ประมาณ
อ่า
เจ็ดขีดหรือแปดขีดก็ได้
ใช่ต่อต่อเผือกเท่าไหร่
ต่อเผือกสามกิโล
สามกิโลน้ำตาลโตนดอีกประมาณเจ็ดหรือแปดขีด
ค่ะใช่
เอามากวนรวมกันซะรวมอย่างนี้นะเมื่อกี้นะ
ค่ะตัวนั้นค่ะ ค่ะ
อ่าแต่นี้พอได้เผือกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมได้เผือกขึ้นมาแล้ว
ที่นึ่งเผือกที่นึ่งสุกแล้วเราก็เอามาตำ
นี่ เอามาตำเอามาตำแบบนี้แต่ว่าถ้าใครมีเครื่องโม่เครื่องบดก็ใช้ได้ใช้ได้
เราก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้จะ
เสร็จแล้ว
รวดเร็ว
ใส่
น้ำพอกะทิมันเดือดแล้วใช่ไหมคะอันนี้แล้วก็เทเผือกลงไป
อ่าอ่า ใส่ลงไปเลย ไอ้ที่ยุ่งยากยุ่งยากตรงนี้ครับกวนนี่ประมาณเท่าไหร่
กวน กวนนี้อย่างน้อยถ้าเผือกเยอะอย่างน้อยต้องมีถึง สองสาม ชั่วโมงนะคะ
นี่ฮะ
ถ้าน้อยก็ เออชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ค่อยมาตัดรสด้วยเกลือนิดนึงตอนที่มันกวนเสร็จแล้วนะตอนที่กวนกำลังเริ่มจะเสร็จ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ก็ค่ะค่ะ
แล้วที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นใส่น้ำตาลทีหลังนะ
ใช่ใส่น้ำตาลทีหลังค่ะ
น้ำตาลทรายใส่ลงอีกเท่าไหร่
เออก็ประมาณสามหรือสี่ขีด
สามหรือสี่ขีดต่อเผือกสามกิโล
ถ้าเราใส่น้ำตาลไปก่อนมันจะไหม้ไอ้ไอ้
อ่ะ ถ้าใส่น้ำตาลใช
เอ่ อใช่ค่ะขนมมันจะไหม้
นี่นี่คือความเก่งและความฉลาดของเธอนะครับใส่น้ำตาลทรายอีกประมาณสามขีดนะฮะก็จะได้เผือกกวนออกเป็นแบบนี้พักไว้ให้อุ่นก่อน
ค่ะ
จึงเอามาใส่แม่พิมพ์
ค่ะใช่
นี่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 เธอมีแม่พิมพ์ด้วยนะครับเธอมีแม่พิมพ์ด้วยเพราะเหตุผลเดี๋ยวผมบอกเหตุผลโอ้ท่านผู้ชมเธอเก่งมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเธอทำ ปั้นเองแล้วมันดูไม่ได้เลยจริงๆครับเธอเลยใส่แม่พิมพ์เป็นอันเสร็จสิ้นเผือกกวนครับ เอางี้ไล่ๆจากเผือกก่อนคุณคุณโก้ครับเผือกคือยังไงครับคุณโก้ต้องอธิบาย
ครับผม เผือกนี่ก็จะเป็นเรื่องเผือกขอให้บอกครับผม
<laughs> ยอมรับแล้วนะว่าเผือกที่สุดจริงๆ
จะเป็น ใช่ครับเป็นเผือกหอมนะครับผมอันนี้เป็นเผือกที่แบบคุณภาพเพราะหัวใหญ่
ครับ ครับ อืม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่เป็นดำๆอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นตาเป็นเสี้ยนเป็นตัวอะไรที่มันมันกัดมันกินเอาให้หมด
มันจะเป็นเพี้ยใช่ใช่ใช่
เป็นเพี้ยเอาให้หมด
อย่างนี้หัวประมาณเท่าไหร่
อันนี้ก็น่าจะกิโลได้นะคะ
โลโลนึง
โลนึงเท่าไหร่
เออโล
โลนึงครับ
โลเท่าไหร่
โลนึงตอนมันแล้วแต่จังหวะมีถูกมีแพง
เอาถูก
เออแต่ณปัจจุบันที่หนูซื้อมานี่ตอนนี้สี่สิบบาท
โลสี่สิบถ้าแพงสุด
แพงสุดก็มีถึงห้าหกสิบถ้าเป็นช่วง
ถูก
เอ่อใกล้ตรุษจีนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินเจอย่างเงี้ยจะแพงมากค่ะ
อ๋อ อ่า จะแพง เผือกนี่มันปลูกนานเท่าไหร่คุณโก้กว่ามันจะหกเดือน
หกเดือนค่ะ หกเดือน
คือตั้งแต่เราเอาหัวที่ตัดไปเนี่ยแล้วไปฝังเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเขาจะใช้หน่อ
หน่อ
ใช้ใช้ตรงไหนใช้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ใช้ใช้หน่อมันมีหน่อ
ไม่ได้เหรอเหรอ
มันจะมันจะเป็นแตกแขนงออกมาครับ
อ่าใช่ใช่
จากไหนจากไหน
จากต้นเนี่ยครับ
เนี่ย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 
จากต้นเนี่ยมันจะแตกออกมาปุ๊บเป็นหน่อเล็กๆแล้ว
อ่า
แทงออกมา
ก็ตัดตัดที่มันตัดตัดที่มันต่อกันนะครับ
อ่า อ่า
ไปจิ้ม
ตัดออกมานะฮะ
ใช่ใช่เอาไปจิ้มในในโคน
แล้วก็เอาไปจิ้ม
ที่โคน
อ่าพอไป
อ่าใช่
ที่บอก
จิ้มเสร็จปุ๊บใช่ที่น้ำที่มันแฉะๆเปียกๆหน่อย
น้ำมีแฉะแฉะใช่ใช่
นะ
พอจิ้มไว้เสร็จปุ๊บก็หกเดือนมันก็จะเป็นหัวแบบนี้
โอ้โห
ใช่
แต่ถ้าเราไม่ไม่ยังไม่เอาออกมามันก็จะแตกแขนงไปเรื่อยๆคือ
แบบอะไร
จะแตกเป็นป่าป่าเผือกไปเลย
แต่ว่าเผือกที่มันได้ได้ระยะเวลาของมันที่จะต้องตัดแล้วถ้าเราไม่ตัดเขาเรียกว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะซุย
ซุย
มันมันมันจะ
ซุยซุยถูกแล้ว
มันจะแบบไม่ไม่ร่วนแล้วอะค่ะคล้ายมันอมน้ำไปเยอะแล้วเนี่ยมันต้องได้เวลากำหนดตัด
อ่า อ่า มันเหมือนเสี้ยนๆไงไม่รู้อธิบายมันเป็นเสี้ยน
เอามาใช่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 แล้วจะทำเนี่ยกวนพวกเนี้ยไม่ได้เลยมันจะมันจะแฉะแล้วเป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ยเผือกนี้
ไม่ได้ ต้องเผือกหกเดือน
ค่ะประมาณหกถึงหกเดือน
แล้วต้องเป็นเผือกหอม
ใช่ค่ะหกน้อง
เป็นเผือกอย่างอื่นได้ไหม
ก็ได้ค่ะแต่อาจจะไม่อร่อย
ไม่อร่อยเท่าเผือกหอม
ค่ะใช่มันต้องอยู่ที่วัตถุดิบที่เราหา
ทำขนมยังไงก็ต้องเผือกหอมนะ
หามาด้วย ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมอ่ะเราได้เสร็จเรียบร้อยตรงนั้นแล้วน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลโตนดแท้
น้ำค่ะใช่
อย่างนี้นะ
ค่ะ
อันนี้แพงนะเดี๋ยวนี้แพงขึ้นเรื่อยๆนะ
แพงค่ะแต่อันนี้อาจจะมีเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นใช้น้ำตาลเออมะพร้าวซะส่วนมากพี่ต้อยเพราะมันหาไม่ค่อยได้น้ำตาลโตนด
ใช่ไหม น้ำตาลน้ำตาลโตนดหาไม่ได้แล้ว
มันมันไม่ค่อยหาไม่ค่อยได้ค่ะ
เออมันหายากมากเขาเล่าให้ฟังว่า
หายาก
พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยทำน้ำตาลโตนดได้เนี่ย สี่กิโลกรัมครับ หนึ่งไร่นะฮะทำน้ำตาลโตนดได้สี่กิโลกรัมมันก็ต้องยากจริงอะนะไม่ไหวอะนะ
ใช่ค่ะใช่เพราะมันมันจะหยดมาพี่ต่อยเป็น
เออไม่ไหวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาออกมาเป็นอย่างนี้แล้ววิธีการทำฟังดีๆใหม่นะฮะเมื่อกี้อาจจะดูไม่นั่นนิดเผือกสามกิโลกรัม
ครับ
ครับ
เผือกสามกิโลกรัมใช้น้ำ
กะทิสามกะทิสามกิโล
สามกิโล
สามกิโล
เท่ากัน
หัวตัว
เท่ากัน
แล้วกะทิสามกิโลนี่คือสามกิโลหัวนะหางอาจจะใส่เพิ่มอีกสักนิดนึง
ครับ
ได้ค่ะเพราะว่าบางทีมันคนไปเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็เราต้องค่อยๆเติมน้ำ
มันจะแห้ง อ่าเพราะฉะนั้นก็หางเอาหางไปด้วย
ใช้หางด้วย
อ่าใช่
แล้วก็น้ำตาลโตนด
น้ำตาลเจ็ดขีด
เจ็ดขีด
เจ็ดถึงแปดขีดไม่เกิน
ถึงแปดขีดค่ะไม่เกินนี้แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสามขีด
นะฮะ ทีหลัง
ทีหลังสุดท้าย
ถ้าใส่พร้อมกันมันจะ
มันจะไหม้ทำมันมันยิ่งกวนไปมันก็จะแห้งเข้าแห้งเข้าแล้วก็ทำให้มันไหม้
มันจะไหม้ ใช่แต่นี่เวลาทำออกมาจะเห็นมีสองพิมพ์
ค่ะใช่
พิมพ์หนึ่งคือพิมพ์ที่ใช้แม่พิมพ์อย่างนี้
ค่ะคือสมัยใหม่
นี่สมัยใหม่นี่ดูนะฮะนี่นี่พิมพ์สมัยใหม่เลย
เลย
เป็นแบบนี้สวยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะและนี่คือ
คืออันนี้
ปั้น
ปั้นพิมพ์ค่ะพิมพ์เหมือนกันแต่อันนี้คือปั้นสมัยโบราณแน่โบราณนี่โบราณแน่นอนจะเป็นรูปนี้เลย
อันนี้พิมพ์เหมือนกัน อันนี้คือ อันนี้โบราณ อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาไม่มีพิมพ์ไงครับพี่ต่อย
ใช่เผือกกวนโบราณก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนทางที่ร้านก็ทำอย่างนี้นี่แหละ
ที่เขาจะทำลูกเออเป็นมาลูกจันทร์แบบงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างใช่
อ่า แล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะครับ
ใช่กดลงไปใช่ค่ะ
สวยเคยมารายการหลายครั้งเลย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องไปอยู่ที่ไหน อ่า รสชาติของ การทำสูตรที่เขาบอกตรงนี้แล้วก็งานออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วรสชาติ หาที่ติไม่ได้
มันนวลมันแบบมัน
มันอร่อยจริงๆ
แต่ว่ากลิ่น หอมเนาะ
หอมอยู่แล้วเผือกมันหอมแล้วพี่
โซย
ไม่แต่มันเหนียวขึ้นเยอะอะ
พี่จะชมโซยนะ ในขบวนเผือกด้วยกันแล้วก็
ฟังให้ดี
โซยถือว่าเผือกจริงๆ เผือกที่สุด อร่อยที่สุดเผือกกวนของเขานี่คือความแตกต่างโซยเชิญทางด้านนี้ครับนี่คือความแตกต่างและนี่คือกรรมวิธีที่บอกทั้งหมดแล้วแต่ท่านถามว่าแล้วมันยากตรงไหนเราที่ดูยากตอนกวนไง ตอนกวนยากจริงๆ ตอนนั้นในชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงแล้วแต่ละมือได้ไหม
ละละมือไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่แน่นอน
ไม่ได้ ไม่แน่นอน แม่ค้าขนมหวานจึงต้องเป็นอย่างเธอ ทำไปนะครับมือเนี่ยก็ทำไปปากก็ด่าไปครับพูดโน่นพูดนี่บนโน่นบนนี่ไอเสียงที่มันแหบแห้งก็เพราะอย่างนี้นี่แหละครับบนครับเอ้ยยังเก็บเบ
ครับ
พี่โซยหันมามันหาพวก
อืม นะไม่ต้องหาโซยไม่ต้องมาหาเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวบิวเดี๋ยวจะเบนี่
ไม่ต้องหาละเธอ
เออเออกวนกวนไปทางนี้ทีแล้วกวนทางนี้ทีได้ไหม
ตอนนี้หนูไม่กวนแล้วหนูใช้เครื่องกวน
อ่า
ไปทางเดียว
ต้องใช้เครื่องอ่ะแต่ว่าจริงๆกวนต้องกวนทางเดียวป่ะ
กวนทางเดียวค่ะใช่
ใช่ไหม
มันจะกวนแล้วมันจะเหนียวเหมือนกับกวนขนมทั่วไปกวนลืมกลืนกวนหยกมณีอะไรพวกนี้มันจะมันจะ
นี่ จำไว้เลยนะฮะ ถ้าจะให้เหนียว
ทำให้เหนียวใช่มันเหนียว
เหนียวต้องกวนทาง
ต้องกวนทางเดียว
กวนทางเดียววน
เดียว
นะฮะ
ทางเดียว
จำไว้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรวรรณขอขอบคุณร้านเจ๊โส่ยขนมไทยย้อนยุคตลาดน้ำดอนหวายขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ จะมาสอนท่านทำเฟรนช์โทสต์กล้วยหอม
ส่วนผสมที่จะต้องเตรียมไว้นะครับขนมปังนมสดไข่ไก่น้ำตาลอบเชยป่นเกลือป่นกลิ่นวานิลากล้วยหอมสุกเนยละลาย
ทานตอนไหนคุณณวัฒน์
ทานตอนเช้าดีที่สุดเลยเพราะให้พลังงานสูงมากแนะนำนะฮะอย่าทานตอนสี่ทุ่มครึ่งขึ้นไปนะฮะ
เออ อ๋อไม่ไหว ผัดพริกกุ้งแก้วครับ
คือชื่อมันเหมือนกันหลายๆเมนูแต่วิธีทำไม่เหมือนชาวบ้าน
โอ้ท่านผู้ชมมันเด็ดขาดจริงๆ
แต่รสชาติเข้มข้นมากสำหรับพวกเราสองคนผมบอกคุณไว้ได้เลย ว่า
อร่อยมาก
เผ็ดไปนิดนึง
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง